สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะมาสอนการใส่หน้าปกช่อง YouTube ด้วยมือถือนะคะ ค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ ให้เราพิมพ์เข้าไปใน Google ของเรานะคะ YouTube Desktop Site ตรงนี้นะคะ ให้พิมพ์เข้าไปเลยค่ะ เมื่อพิมพ์แล้วนะคะ แล้วก็จะขึ้นมาหน้าตาแบบนี้นะคะ ให้เราคลิกไปที่ Sign in to YouTube นี่นะคะ คลิกเข้าไปค่ะ ถ้าขึ้นหน้าตาแบบนี้ไม่ใช่นะทุกคน ให้เรา back กลับไปค่ะ back กลับมาแล้วนะคะ ให้เรากดอีกหนึ่งครั้งค่ะ แล้วก็จะขึ้นหน้าตาแบบนี้ใช่ไหมคะ ให้เราเลือกนะคะ ให้กดไปที่เบราว์เซอร์เลยค่ะ รอให้โหลดแป๊บหนึ่งนะคะ รอสักครู่ค่ะทุกคน ค่ะ เมื่อขึ้นหน้าจอแบบนี้แล้วนะคะ ก็จะเหมือนกับในคอมพิวเตอร์เลยใช่ไหมคะ ให้เรามาเลือกตรงที่เป็นรูปภาพของเรา โปรไฟล์ของเราตรงนี้นะคะ เดี๋ยวจะขยายให้ดูนะคะ โอเค นี่นะคะทุกคน ให้คลิกเข้าไปเลยค่ะ เมื่อคลิกมาแล้ว ให้กดไปที่ช่องของคุณค่ะ กดเข้าไปค่ะ นี่นะคะ หน้าตาก็จะประมาณนี้ใช่ไหมคะ ให้ทุกคนมากดที่ปรับแต่งช่องนี้นะคะ ปรับแต่งช่อง รอสักครู่นะคะ รอให้ดาวน์โหลดสักครู่ค่ะ โอเค ขึ้นมาแล้วนะคะทุกคน ขึ้นมาแล้วก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะคะ ค่ะ ให้เรามาคลิกตรงนี้ค่ะ การแสดงแบรนด์ค่ะ คลิกเข้าไปค่ะ เมื่อคลิกมาแล้วนะคะ สำหรับคนที่ยังไม่เคยใส่หน้าปกช่อง YouTube นะคะ ก็จะขึ้นคำว่าอัปโหลดค่ะ สำหรับเฟรมนะคะ ก็คือ 2048 คูณ 1152 พิกเซลนะคะ ถ้าเรามีรูปไฟล์อยู่แล้วนะคะ ให้เราไปคลิกตรงนี้ค่ะ อัปโหลดเลยค่ะ เราก็มาเลือกไฟล์ค่ะ พอได้มาแล้วเราก็เลือกรูปภาพของเราค่ะ โอเค เมื่อได้รูปภาพมาแล้วใช่ไหมคะ มันก็จะมีให้เลือกนะทุกคน มันก็จะมีให้เลือกแบบมองเห็นได้บนทีวี มองเห็นได้บนเดสก์ท็อป มองเห็นได้ บนทุกอุปกรณ์ แต่ของเรานะคะ เราจะเลือกนี่เลยค่ะ อยู่ที่เรานะคะว่าเราอยากจะเลือกแบบไหนนะคะ แต่ช่องของเราเราต้องการที่จะนี่ค่ะ มองเห็นได้บนเดสก์ท็อปค่ะ แบบนี้เลย ไม่เป็นไรค่ะ มันแหว่งหน่อยก็ไม่เป็นไรนะคะทุกคน แล้วเราก็ไปกดว่าเสร็จค่ะ โอเค พอกดเสร็จแล้วใช่ไหมคะ อันนี้คือยังไม่เรียบร้อยนะทุกคน ทุกคนต้องไปกดคำว่าเผยแพร่บนนี้นะคะ กดเลยค่ะ โอเค เรียบร้อยแล้วค่ะทุกคน ให้เราไปดูช่องของเรานะคะ คลิกเข้าไปค่ะ ช่องของคุณ เห็นไหมคะ ก็จะขึ้นแบบนี้เลย อันนี้นะคะ ขึ้นแบบนี้ โอเค ง่ายไหมคะ ลองไปทำตามกันดูนะคะ แล้วได้ไม่ได้ไง คอมเมนต์ด้านล่างบอกกันด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ